สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง SR Media นะครับวันนี้ผมเดินทางมานะครับหาแม่ลานนะครับ เสียดายนะครับเลขแม่ลานนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แม่ลานนะครับฝันนะครับว่าสามีที่เสียชีวิตนะครับมาบอกนะครับ4114มันไปตรงกับเลขดังนะครับมันไปตรงกับเลขดังนะครับตรงกับ4กุมภานะครับเลขมันก็มีการขยับไปนะครับแล้วก็แม่ลานเองก็ฝันนะครับฝันว่าจุดธูปนะครับจุดธูปได้78นะครับ78นี่มันไปออกของธกสนะครับของเลขธกสอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับส่วนตัวผมเองก็เป็นแนวทางนะครับในการลุ้นในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาตามแม่ลานอีกนะครับผมทราบข่าวนะครับว่าแม่ลานเนี่ยถูกนะครับถูก39นะครับถูก39ได้ยินแต่บอกว่าถูก39แต่แม่ลานบอกว่าแม่ลานไม่มีเบอร์โทรผมนะครับเห็นบอกว่าถามคนแถวบ้านนะครับก็มีการถูกกันเยอะนะครับแกฝันได้นะครับฝันได้คืนสุดท้ายเลยนะครับคืนสุดท้ายของวันที่10นี่นะครับ10วันที่15เลยนะครับวันที่15นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาแม่ลานกันนะครับว่าแม่ลานนั้นได้ตัวไหนนะครับผมย้ำนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับสำหรับตัวเลขนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ทราบหรอกผมซื้อผมก็ซื้อผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปถามแม่ลานว่างวดนี้แม่ลานจะฝันว่ายังไงนะครับ
มื้อเลขออก39
ฝันได้มือเลขออก
ฝันได้มื้อเดียวตัวเดียวก็ได้ซื้อเอาเลยตัวละ10 บาท
โอ้ยแต่ได้คือซื้อหลายแท้
คนบ่เคยซื้อเลขจักเที่ย
โอ้คนบ่เคยซื้อเลข
อืม
ฝันได้39ซื้อ39เลย
อืมตัวเดียวโคโล
ฝันได้ตัวเดียวโคโล
อืมมื้อเลขออกนะ
โอ้ยเบอร์โทรหายกันเนาะเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะเบอร์โทรให้เด้องวดนี้
บ่ได้ให้
นี่แม่ลานเฮ็ดอีหยังเนาะนี่
ร้านเฮ็ดสุกี้สุกี้สุกี้
แม่ลานทำสุกี้นะครับวันนี้
อืมทั้งแกงทั้งทำ
แม่ลานงวดที่เราฝันได้39แต่ว่าฝันมือเลขออก
อืม
ฝันวันเลขออก
ฝันมื้อเลขออก
โอ้ยจังเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไว้เด้อเบิ่งเสียนี่มันบ่แม่นดอกฝันวันหนึ่งมัน14มันถือเลขดังเนาะ
อืม
มันลึกขยับเนาะ
มันได้ขยับมันก็มาได้
หลังเขาบอกว่าฝันตองงวดมันแม่นนะ
บ่แม่นดอกฝันได้ตัวเดียวโคโล39ซื้อแม่น39 10 บาท คนบ่เคยซื้อเลขเขาหัวว่างซั่น
โอ้เขาหัวเราะจนว่าติ
เขาหัวเราะเขาว่ายายลันบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ฮะได้มาแต่ไสบ่ได้มาแต่ไสดอกมาฮอดบอกเขาเลยว่าเอาเลขมาสิซื้อตัวละ10 บาท
<laughs>
ซื้อ04 04กับ05
04กับ05แล้วก็39 03บ่ซื้อปล่อยไว้เฮ็ดหยังบ่อนกลางมัน
ปล่อยไว้ปล่อยไว้เฮ็ดหยังวันกลางผีบอกหนคนบอกขึ้นตัวหั่นน่ะ
03ปล่อยไว้ให้มันออกเนาะ
ปล่อยไว้ให้มันออก
ตั้งแต่เลขออกนี่ฝันดีไปแม่
ฝันตัวเลขออกมานี่ฝันว่าเห็นปู่เนี่ยกลับขึ้นมา นอนเฮียนหลังเก่า บ้านเลขที่งวดมันออก16เลขมันกลับมาอีก16เก่า ฝันว่าปู่กับย่ามาอยู่กลับมาเฮียนหลังเก่า
เฮียนหลังเก่ามาอยู่เฮียนหลังเก่า ปู่หยัง
ปู่ที่ตายแล้ว
อ๋อฝันเห็นปู่กลับมาอยู่เฮียนหลังเก่าเฮียนหลังเก่าบ้านเลขที่เท่าใดครับ
16
16 16 19เลขตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
16 19นะครับแม่ลานฝันว่า ปู่คนที่เสียชีวิตเป็นปู่แท้ๆเลยแม่นบ่
ปู่แท้ๆย่าแท้ๆ
อ๋อปู่ย่าแท้ๆกลับมาอยู่เฮียนหลังเก่า
เอาอภัยอภัยอภัยเออ
แม่นมันเสียนี่บ่ แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่เลข
เลขมันจะบอกตัวเก่าบ่
โอ้ยมันสิออกตัวเก่าบ่
จังหวะ
เอานะครับใครชอบนะครับงวดที่แล้วแม่ลานนะครับเบอร์โทรหายกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะเอาเบอร์โทรให้นะครับแม่เอ้ยผมจะเอาเบอร์โทรถิ่มไปให้ผมก็ไปจะไปใส่ต่อไปใส่เนาะแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้
ไปหันละ เอาว่าโอ้ยบักติ๊กว่าจะไปใส่มาใส่เบอร์โทรก็บ่ได้โทรหาม ยายสามก็ถือ20 บาท
ครับ โอ้แสดงว่าคนถือหลายเนาะ39
ซื้อไผซื้อมันได้กับยายสามยายสามก็บ่ฮู้เลขนำกัน
นะครับ ก็นะครับแม่ลานบอกว่าฝันเห็นปู่นะครับมาอยู่บ้านหลังเก่าบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่16นะครับ
กลับมา
อ๋อกลับมาอยู่บ้านหลังเก่า
โทรหาลูกลูกก็ว่า
กลับมาอยู่บ้านหลังเก่า
เลขมันออกเลขไงล่ะแม่ออกเลขอันธกส.แล้วเลขธกส.ออกแล้วมันสิออกเลขไงเสียแม่นี่ล่ะก็บ่ซื้อ
อ๋อเลข78นั่น7887นั่น มันออกตัวธกส.
ก็หั่นล่ะ
โอ้ เนี่ยงวดที่แล้วนะครับแม่ลานนะครับฝันได้7887ฝันว่าจุดธูปได้แต่มันไปออกเลขธกส.เนาะ เลขธกส.จะกระสือไปได้เนาะแต่ว่าทางเราก็ผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางในการ ลุ้นกันเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับทางเราเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมเองก็เป็นคนแค่หาตัวเลขนะครับถามว่าผมซื้อไหมผมก็ซื้อนะครับผมก็ซื้อผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับงวดเมื่อสักที่ผ่านมาก็ได้ทุนนะครับได้ทุนตัวเองนะครับเพราะเลขมันกระแสเลขมันมาแรงมากนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแม่ลานบอกว่าฝันนะครับฝันว่า ปู่นะครับที่เสีย ชีวิตไปแล้วนะครับกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมนะครับบ้านหลังเดิม กลับมาอยู่บ้านหลังเดิม นะครับหรือเลขมันจะออกตัวเดิมหรือเปล่า
กลับมานี่ที่บ้านเก่า
เลขจะตัวเดิมเนาะ อยากจะเป็นเลขตัวเดิม อย่างนะครับ อ๋อโอเควันนี้ก็ขอบคุณแม่ลานมากนะครับจะตัวเดิมหรือตัวใหม่บ้านเจอออกบ้านเลขที่หรือออกอายุแม่ลาน เนี่ยหลังนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่นี่
ใส่
นี่
16
16
16กับ15
16กับ15โอ้เบิ่งก๋วยเตี๋ยวนี่ จักบาทนี่
30
30 บาทก็ได้หลายโพดพะโล้เนาะ
เอาล่ะมิน เอา
โอ้ก๋วยเตี๋ยว30 บาทก็ได้หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่30
เอาเป็นลูกค้า
บาทจนล้นยังได้สิกินหมดแล้วเนาะบัดทีนี้
เป็นลูกค้าที่มาแต่นี่
อ๋อนะครับโอเคนะครับเอา